โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกม Terraria นะครับ ก็ไปเว็บนี้นะครับ วเว็บเอ้ย ววเว้ยท่านผู้ชมนะครับ เออ เข้าไป วเว็บเอออะไรก็อย่างนะ เออและวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Terraria เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดก่อนนะครับ Terraria ก็ให้มาเข้ามาเว็บนี้ใช่ไหมครับปุ๊บจากนั้นก็กดโหลดอะปุ๊บจากนั้นมันก็ได้ตัวแบบนี้มานะครับเมื่อได้ตัวแบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะทำไง ก็ ไม่ยากเลย คลิกเข้าไปอะ ปุ๊บจากนั้นก็มารังนะปุ๊บ อ่าจากนั้นก็รอรับจากนั้นมันก็ขึ้นหน้าต่างมานะ Terraria ติดตั้งนะยินดีต้อนรับเข้าสู่การติดตั้งนะคลิกต่อไป ต่อไป อันนี้ก็ เอออันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคุณจะปักไว้ตรงไหนก็ได้อะ อ่าอะไรเนี่ย ไว้ไกลนะ อืม อ่าเพราะว่าผมปักไว้ตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้แล้วแต่คุณนะคุณจะปักไว้ตรงไหนก็ได้นะช่างนะครับ นะกดต่อไปได้นะปุ๊บจะถูกติดตั้งนะ จะถูกติดตั้งโรงงานที่เราปักไว้นะครับท่านผู้ชมก็กดติดตั้งไปแล้วปุ๊บ จากนั้นรอโหลดแล้ว ให้ถึงหนึ่งร้อยมันก็จะได้ตัวเกมมาก็เข้าเล่นนะ โหลดแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่า พอเก็บปุ๊บมันก็มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วพร้อมเล่นได้เลยเปิดนะหรือจะเล่นเลยก็ได้นะครับ เอ่อเปิดหรือจะเล่นกันเลยก็ได้ครับ อ่าอ้าวแล้วตัวเกมไปไหนครับ ใช่ครับอ่าถ้าขึ้นแบบนี้มาก็ ตายป่าออกไปฮะตัวเกมไปไหนครับ เข้าไปในไกลนะครับ เราเข้าไปตรงนี้ แล้วนะคุณคุณคุณจะต้องหาตัวเกมนะ โอ้ย ตัวเกมอยู่ไหนเนี่ย Terraria Terraria เธอ T H อืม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  เอาเข้าไป เอ้ย ถ้าไม่มีก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวโหลดใหม่แบบนี้ อืมไม่รู้ตัวเกมมันหายไปไหนอะช่างนะครับ ก็วิธีการเอาแบบโฟลเดอร์นะครับท่านผู้ชม next คลิก คลิกขวา next folder ชื่อชื่อชื่อ ชื่อไม่ต้องไก่ก็ได้ฮะ <laughs> ก็จะโหลดแป๊บเดียวนะวู้ นะก็จะโหลดแป๊บเดียวนะเนี่ยฮะ เว็บโหลดนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะเอ้ยใต้หลังนะเออเก็บปุ๊บกดไปปุ๊บกดล้างเหมือนเดิมนะครับ อ่าไอตัวนี้ก็ ปรับตัวนี้นะครับแล้วก็มา Desktop นะครับแล้วก็มาตรง Desktop แล้วก็ แล้วเราก็มาตรงเอ่อตรงเนี้ยอะไรเนี้ย ตรงนี้อ่านไม่ออกอะ เอ้ย Desktop Top หา Desktop เออเจอ กดตรงนี้นะครับ Desktop อ่าจากนั้นมันก็จะไม่มีเนี่ย กดกดหนึ่งครั้งก็ได้นะครับปุ๊บจากนั้นลงมาจากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าเออ ว่า next folder ละเออ มีกี่อันเนี่ยอ้าว อ๋อ ลงไปหมดแล้วเดี๋ยวขอปรับชื่อก่อน นะเขียนชื่อเฉยอะ เอาเอาเอา เออเรียบร้อยนะ กดตรงนี้นะครับ Desktop จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะท่านผู้ชม นี่ไงเจอละ Next folder นี่ไงเจอละ Next folder กดโอเคปุ๊บ ต่อไปอะปุ๊บ ปุ๊บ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  จากนั้นก็ให้เราเข้าไปดูใน Desktop มันก็จะมีอะ ตอนโหลดก่อนนะครับ อ่าเก็บแล้ว ปุ๊บอ่ามันก็จะตัวนี้มาคลิกเข้าไปอันนี้ก็ตัวเข้าเล่นเกมนะ อ้าว แล้วเครื่องนี้มาก็วิธีการแก้แก้นาย อันนี้ก็จะเป็นตัว cover ละ เออถ้าขึ้นมานี้ก็ทำไม ทำไมอะครับ ถ้าขึ้นมานี้ยิ่งขวานะครับ ยิ่งขวา ก็เออก็มานี้ นะแล้วก็อันสุดท้ายอะ กดก่อน นี่ครับมันต้องว่า Windows คุณใช้ Windows อะไร ไปปุ๊บ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็วิธีการแก้ถ้าใครเล่นไม่ได้ขึ้นมาเมื่อกี้มาทำตามผมนะกด Apply โอเคปุ๊บเราเข้ามาใหม่ เอาเอาเอาอะไรเนี่ย ก็ได้ได้ไหมทำไมไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้เนี่ย แก้ถูกนะ ได้ถูกเหรอวะ แล้วทำไมมันไม่ได้เนี่ย เอาเอา อ่ากด Apply ปุ๊บโอเค อืม นี่ก็จะเป็นตัวของตัวเวอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นเออ เดี๋ยวเดี๋ยว หรือถ้าใครไม่อยากเล่นก็กลับโอ้โอ้กันอะไร หรือถ้าใครไม่อยากเล่นก็สามารถเล่นเวอร์ชันอื่นได้นะครับ อืม สามารถเล่นเวอร์ชันอื่นก็ได้นะ ทำไมไม่ได้เนี่ย Desktop Desktop ก็มัน Next Folder เอ้ย Next Folder Folder เฉยก็ได้อะ Next Folder Folder เฉยเออมันมีไหมเนี่ย เอาเจอกันอยู่เลยเมื่อกี้ อ๋อนี่ อันนี้กล่องอันนี้ก็จะเป็นเออช่างเถอะอันนี้ก็จะเป็นแรมโมช่างนะครับ อันนี้ก็กระต่ายกเวอร์ คือ ตัวเกมก็คือเปิดกเวอร์เออ เราเพราะว่าตัวเกมมันเข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นไรฮะช่างเถอะ นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเออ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  เออป้าละ กดแอปปั๊บปุ๊บจากนั้นก็รอโอเคฮะ อ่าจะขึ้นมา color to ฮะ มันมันไม่อยู่ในนี้ ถ้าติดตามมันมันก็จะให้อยู่ในนี้อย่างเดียวอะ นอกนั้นก็อยู่ไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรอะ เอ้ยผมรู้ว่าทำไงอะ ผมรู้ว่าครับทำไงอะ เอาไหนวะ ก็วิธีการแก้ขอลบตัวนี้ก่อน อืม รู้ว่าทำไงอะ ลบมาใหม่อะ ไม่ใช่หมายถึงว่าแมทนั้นนะครับอันนี้ลบทิ้งไปอะ ต่อไป เนี่ยครับมันก็จะอยู่ในนี้ก็ ก็ทำไงครับนายใจ นายมาเลยนะ ให้ให้เราเข้าไปตามเว็บอันเนี้ยเอ้ยอะไรนะ เออให้เราเข้าไปตามเนี้ยเก็บปุ๊บ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างคลิกขวานะครับแล้วก็มา next แล้วก็มาโฟลเดอร์ตามโฟลเดอร์ในนี้ อ้าว เวงเราโอเค เอ้า มันไม่เขียนโฟลเดอร์มาให้อ่ะ ฮึ อะไรเนี่ยเอ้า อะไรมันเนี่ยฮะผู้ชม โอเค อืมโฟลเดอร์ จากนั้นก็เรียบร้อยจากนั้นก็ให้คุณเข้าไปตรงนี้นายไก ก็มาตรงนี้ก็หาในโฟลเดอร์ละ ที่เรากางกันเมื่อกี้นะครับในโฟลเดอร์ เรียบร้อยกดต่อไป ติดตั้งเลยครับ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงครับ ว่าเล่นได้อยู่แล้ว ติดตั้งในนี้เพราะว่ามันก็ให้ติดตั้งในตัวนั้นด้วย อ่าอันนี้เดี๋ยวคุณเขาจะเปิดเออเออก็ได้อะ อย่างนี้ ไหนอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ โอ้ยเนฟ เนฟโฟลเดอร์ครับ อย่างวะ เนฟโฟลเดอร์มาหายไปไหนเนี่ย เอ้า อ๋อเนี่ยเจอครับ แล้วเราเข้ามาถูกไหมเนี่ย ไฟฟ้ามันเกี่ยวกับโอ้ จี ที เอ เล่น จี ที เอ ดีกว่า เอ้ยถุย บ้าละ นะครับเออ อ๋อเนี่ยโฟลเดอร์เนี่ยเจอแล้ว กดกดเข้าไปเทอร์นี่เอ้ยเทอรี่อะเทอรี่ เทอรี่เทอรี่อะช่างเลย อ้าวอะไรเนี่ย มันขึ้นมาเทอรี่ กระต๊อบ เออคนนี้มาก็ ก็จะไม่ได้เนี้ยโอ้ย ถ้าไม่ได้ก็ให้คุณไปโหลดเวอร์ชันอื่นมานะถ้าไม่ได้ผมก็แนะนำให้คุณไปโหลดเวอร์ชันอื่นมาแทนกัน เพราะว่าเนี้ยพิมพ์ไปว่าเทอร์นี่ดาวน์โหลด จากนั้นก็หาโหลดเวอร์ชันอื่นนะ ผมจะลองผมจะลองเวอร์ชันนี้นะครับ แบบนี้ไม่ชอบเลย เอ้ย ถุยอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมลบไม่ได้ชีวิตเรา อ่ะเธอเนี่ย อ่ะ โอ้ยทำไมไม่ได้นะโอ้ยเอาไปเอาไป เออป้าตังนะเราพอไม่อยากเล่นเนี่ยเธอล่าเธอเล่หรือเล่เล่ครับ นะ ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะแบบนี้แบบนี้ ไอ้ที่โหลดนี่มันเป็นเวอร์ชัน เออไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ยผมว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าขึ้นแบบนี้มาก็กดกระปากกันมันทึ่งเออพวกอะไรนะไม่ต้องฟังมัน นะเห็นไหมมันเชื่อคุณเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปฟังมันนะกดข้ามไป นะออกจากหน้านี้ เดี๋ยวผมจะเอาเว็บนี้แบบนี้ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็กดว่าหน้าคุณเอ้ยหน้ากดหน้านี้ กำลังพาคุณอะไรไป อะไรนะกดไปปุ๊บอ่าพอเข้ามาปุ๊บกดดาวน์โหลดแล้ว แต่เนครึ่งเว็บไว้มาปิดไป ก็คลิปนี้ก็เออขอบอกตรงๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ อ่ะไปเพื่อ ดีดีดี <laughs> ดีอะไรเนี่ย โอเคนะคะท่านผู้ชม โอ้จะได้เลยไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเฟซผมนะ ให้ดูเลย อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูเอ๊ะเอ๊ะถุย อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมกดลังนะ ถุย นี่มันก็จะเป็นภาพใหม่ล่าสุดเลยนะ ไอ้ฮะ เรียบร้อยแล้ว มาหมอ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด ต่อไป เดี๋ยวไม่ใจเยอะหนึ่ง เราหาเขาวันนี้โฟลเดอร์เหมือนเดิมละ เอ๊ะ เนี่ยถือไม่อย่างนะ อ่านไม่ได้ลบลบ เสร็จแล้วก็คุณกดไปเนี่ยมันจะมีละ Windows เอ็กซ์ พี คุณใช้ Windows เจ็ดหรือไม่เราผมใช้แล้วกดต่อไป ต่อไปก็แต่คุณคุณติดตั้งลง ลงไว้ที่ไหนก็ได้นะต่อไปผมติดตั้งในนี่ไม่มี เล่นได้อยู่นะครับเล่นได้แล้วเอ้ยมันมันก็เล่นได้อยู่นะเราจะไก่เว็บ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 โลกไว้ให้ครับ อืม เออเลย เลยอันนี้ก็เป็นเฟกอะ โอ้ย เป็น ว่ารักเอ้ยทำไมเฟซแม่งค้างวะ เออเนี่ยอันนี้จะเป็นเฟซของกามาแอดกามาได้อะ แอดทำมากันติดอะไรไม่รู้ นะ หาเพื่อนเล่นดีกว่า จูจูไอ้นี่อะหาหาไอ้นี่เล่นดีกว่า อ่ะไม่เอา หาหาอีนี่เล่นนะ รอมันดาวน์โหลดไปอะนะครับรอมันดาวน์โหลดไปนะผู้ชมวันนี้ก็กด yes ไม่มี สงไก่คลิปนี้คงคงอัดไม่ได้เพราะว่ามันยาวเกินแล้ว ยาวเกินเหตุอะเรียบร้อย เออเนี่ยมันก็ได้ตัวเกมแล้วถ้าขึ้นแบบนี้มาก็จะว่าเล่นได้อะ อ่ามันก็จะเล่นได้แล้วนะครับ เออ นี่ฮะ สามารถ Open File ได้อะอ้าวทำไมก่อนตัวเนี้ย เออทำไมไม่ก่อนตัวเนี้ย อ๋อนี่เป็นรูปภาพอะเอามาทำไมไม่รู้ ขวา ตัวนี้ก็จับคุณคุณกลับมาหลบได้อะ ก็วิธีการ ถ้าคุณกด ติดตั้งไอ้ตัวนี้ก่อนนะ ก็ได้ตัวเกมเทอร์นี่มามะ มาแล้วมาแล้วมะ เออก็ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เออ